ขณะนี้นะครับขณะนี้สมาชิก ที่มากันวันนี้นะครับ ไม่พอใจผลการ มติของกองสลากนะครับ ออกมาที่ ถนนหน้ากองสลาก ปิดถนนอยู่นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะยุติเมื่อไหร่นะครับ
ต้องจัดที่
ครับตอนนี้หน้าถนนนะครับกองสลากปิดแล้วนะครับ รถผ่านไม่ได้นะครับ
ไหนตะยงอ่ะ
อยู่เห็นอยู่ในกลุ่มนะเห็นอยู่ในกลุ่มตรงเนี้ย นี่
เอายงตู้ตู้
<laughs>
วัดสู้ตายวัด สู้ตายวายร้ายสู้สู้ เนี่ยไม่มีไม้เขาหรอก อยู่ไหนวะกูไปมาไล่คน
แล้วอีกคนนึงอยู่ไหนครับอีกคนนึงที่มาด้วยรออยู่ใช่ไหมแล้วก็ใครอีกสองคนนะขึ้นหน้าโรบินสันนะ ผู้ชายใช่ไหม อ๋อเสื้อดำใช่ไหม อ๋อเสื้อดำกับลายสก๊อตใช่ไหมโอเค โอเค
ยงตู้ตู้ ยงไปข้างๆยง
ตำรวจจะให้เปิดหนึ่งช่อง
ใช่ใช่ มันจริงมันต้องเปิดไม่เปิดไม่ได้อะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาจับเอายุ่งอีก มันเป็นกฎหมายคนมันไม่ได้เยอะพอที่จะสู้เขาหรอก
ขนาดนะ
แต่ให้มันเป็นข่าวก็พอแล้ว
ตำรวจยังดูเลย เท่าเทียมกับเราเลยตำรวจ
ตำรวจเขายังไม่ได้รับคำสั่งเดี๋ยวถ้ารับคำสั่งเขาก็เดินออกมากันนะ
นี่ออกไม่ได้
เดี๋ยวพวกสสก็มาพวกปราบจราจรเดี๋ยวก็มา
ตั้งแถวแล้วตั้งแถวแล้ว
ไหนอะ
เรียกแถวแล้วเรียกแถว
จะไปคุยกับตำรวจผู้ชายก่อน เขาทำอะไร แล้วเขาบอกสลายม็อบจะได้รีบมาบอก
ครับตอนนี้สมาชิกบางส่วนไม่พอใจนะครับออกมาปิดถนนหน้ากองสลากนะครับ
ไอ้นั่นน่ะ อะไร เราเป็นประชาชนนะคะเป็นแม่ค้าเหมือนกัน ถ้ามันไม่เดือดร้อนมันได้ไหม เดือดร้อนเหมือนเรา ไม่เราเดือดร้อนเลย ใช่ไหม เราไม่ได้สนใจเราเลยเพราะคนเห็นเป็นแค่รากหญ้า เราเป็นแค่ประชาชนทางการ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรา การ กันก็ต้องมาช่วยเรา
ตอนนี้นะครับตอนนี้ หยุดอารมณ์ สมาชิกไม่อยู่นะครับสมาชิกบางส่วนไม่พอใจ มติกองสลากนะครับ ผมว่ามันไม่ค่อยดีนะ แต่ผมว่ามันไม่ดีเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน เดี๋ยวชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาก็ด่าเรา มาปิดถนนอ่ะผมว่ามันไม่ถูกผมปล่อยเขาไปฟ้องศาลปกครองเลย ขณะนี้นะครับ ก็ จะเปิดการจราจรหนึ่งช่องนะครับ เปิดการจราจรหนึ่งช่อง สมาชิกบางส่วนไม่พอใจครับอารมณ์หยุดไม่อยู่ครับ เพราะว่ามติบอร์ดกองสลาก ไม่เห็นหัวประชาชนครับ
ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ตำรวจเริ่มออกมา กันถนนนะครับ เปิดการจราจรนะครับ
ว่ามันเป็นอย่างไร แล้วอย่างนี้นะเดี๋ยวเจี๊ยบต้องลงใหม่ว่าต้องถ้าพรุ่งนี้มากันอีกนะต้องถามเลยว่า ต้องมาให้มากกว่านี้ถ้ามามากกว่านี้มันเป็นไม่สำเร็จ
ไม่อะ คือ ไม่ได้หรอกคืออย่างเดียวอ่ะต้องฟ้องศาลปกครอง ทำอะไรไม่ได้หรอก คนมา
ทนายไม่มาเลยวันเนี้ย
นั่นแหละสิเดี๋ยวเขาก็ต้องไปคุยกับทนายคือจริงต้องร้องศาลปกครอง ครับ คงจะปิดไม่นานนะครับคงจะปิดไม่นาน ก็ ให้เป็นข่าวนะครับให้เป็นข่าว น่าจะปิดไม่นานนะครับจำนวนคนก็ไม่สามารถจะปิดนานได้ครับตอนนี้ตำรวจเริ่มกันพื้นที่นะครับ หลับไปแม่นต้องปิดตั้งแต่เช้า
ไม่มีแล้วไม่พรุ่งนี้แล้วมันจบวันนี้
บ้านหนูอยู่ไกลบ้านหนูอยู่ลำปางบ้านหนูอยู่ลำปาง
คนที่มาจากไปไกลอ่ะ
ใช่
ครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ ท่านประธานสำนัก เจรจากับตำรวจนะครับขอพบผู้บริหารกองสลากนะครับ ให้มาคุยกับเรานะครับ เราไม่ได้ลงถนน นานนะครับก็ น่าจะ พอแค่เป็นข่าวแล้วก็ ให้ผู้ใหญ่รับรู้ความเดือดร้อนนะครับ ตอนนี้พี่สมางขอพบ ผู้บริหารกองสลากตำรวจกำลังประสานงานติดต่อให้นะครับ
รอมา
ให้เกียรติเขาให้ระยะเวลาเขานิดนึงเพราะว่าทางผู้กำกับเขาขอเราหนึ่งครั้ง ใช่ไหมเขาขอเราหนึ่งครั้งเราให้เขาหนึ่งครั้ง เขาไม่เคยขออะไรเรานะ เราก็ให้เกียรติเขานิดนึงจะได้ไม่มีการ แจ้งอะไรกัน
เดี๋ยวเราไปนู่นเลยลาด11
แค่นี้ก็ติดตายหาแล้วพี่
ตอนนี้ภายในครึ่งชั่วโมงหมอไม่มาเรา
จับเวลาเลย ให้เวลาไม่เกิน ได้ครึ่งชั่วโมงได้ผ่านไปแล้วประมาณ5 นาทีเอาที่5 นาที จับเวลา ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆการออก เราให้เกียรติผู้กำกับแค่หนึ่งช่อง ในระยะเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงต้องมีการควบคุมแล้วก็ส่งคะแนนมา ไม่เอา ของโอ้โหนะผมไม่เอาได้แล้วเมื่อสองคนที่คนลงนาม ก็ต้องมีอำนาจที่ถามได้
แย่มากเลย
เดี๋ยวแบตใกล้จะหมดนะครับแบตใกล้จะหมดเดี๋ยว อาจจะต้องหยุดไลฟ์เป็นช่วงๆนะครับ ตอนนี้ พี่สมางผู้กำกับนนทบุรีขอเวลาครึ่งชั่วโมงติดต่อผู้บริหารกองสลาก หากไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ จาก ผู้บริหาร สมาชิกหลายท่าน มีอารมณ์จะปิดถนน ทุกเลนนะครับตอนนี้เปิดวิ่งได้หนึ่งเลนนะครับ
เป็นอย่างนี้
มาจากพวก ข้าวก็ตา ได้อยาก ใช้หลัก กดขอบอลได้
ขอหยุดไลฟ์นะครับหยุดไลฟ์ก่อนนะครับ